สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ การระบาดในกรุงเทพมหานครเนี่ยยังมีความรุนแรงอยู่นะครับ เอ่ออย่างที่รามาธิบดีเนี่ยเราดูแลคนไข้อยู่ทั้งหมดเนี่ยเกือบเกือบสี่ร้อยคน เอ่อก็จะแบ่งไปอยู่ที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบคน ซึ่งส่วนใหญ่พวกนี้จะเป็นคนไข้ที่อาการรุนแรงหน่อย เป็นสีเหลืองกับสีแดง ก็มีคนไข้หนักอยู่ประมาณสักสามสิบกว่ารายด้วยกัน แล้วก็กลุ่มคนไข้ที่เป็นสีเขียวที่เรียกว่ามีความรุนแรงน้อยเนี่ย เราก็จะเอาอยู่ที่ Hospital Hospital เนี่ยจะมีอยู่สองแห่งคือเราได้ไปเช่าโรงแรม เอ่อ Century Park นะฮะสองร้อยแปดสิบเอ็ด ห้อง แล้วก็มีอีกแห่งหนึ่งก็คือที่โรงแรม เอ็ม ทู นะครับซึ่งจำนวนห้าสิบ ห้อง ซึ่งทั้งสองแห่งเนี่ยก็จะใช้ดูแลคนไข้ที่ ความรุนแรงไม่มาก แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่อายุน้อยหน่อยครับ แต่สถานการณ์ในกรุงเทพเนี่ยเราก็คาดหวังว่าจะค่อยๆดีขึ้น หลังจากวันที่เจ็ดเนี่ยไปนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือว่าเราต้องการจะให้ประชาชนเนี่ยมีภูมิต้านทานต่อโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยก็คือฉีดวัคซีนนะครับก็ขอให้ลงทะเบียนในหมอพร้อม แล้วก็เข้าไปฉีดวัคซีนตามสถานบริการที่กำหนดไว้ให้ ผมเชื่อว่า ภายในอีกสองอาทิตย์เนี่ยเราจะเริ่มมีวัคซีนเข้ามาเป็นจำนวนมาก แล้วก็ฉีดให้ประชาชนได้เป็นอย่างดี ซึ่งก็ ต้องเรียนว่าวัคซีนตัวไหนที่เข้ามาในประเทศเนี่ยล้วนมีผลที่ดีในการป้องกันความรุนแรงได้ทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอยืนยันว่าให้ประชาชนเนี่ยช่วยกันฉีดวัคซีน ขณะเดียวกันเนี่ย ก็ขอให้ ใส่แมสนะฮะ แล้วก็ถ้า ในกรณีที่ออกไปในที่ชุมชนแออัดเนี่ยก็ใส่แมสสองชั้นนะฮะ มีแมสผ้าอีกชั้นหนึ่งก็จะดีกว่า แล้วก็พยายามที่จะ รักษาระยะห่าง หลีกเลี่ยงในการไปรวมกลุ่มกันจำนวนมาก ล้างมือแล้วก็ระมัดระวังเรื่อง ความสะอาดของมือเมื่อไปในสัมผัสในเรื่องสิ่งต่างๆ อันนี้จะเป็น ตัวที่ป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง GULF Energy นะฮะที่ให้ทุนสนับสนุนกับ รามาธิบดีเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาท โดยที่เงินจำนวนนี้เราจะเอาไปใช้กับ การดูแลผู้ป่วยที่ Hospital ส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยไปซื้อเครื่อง High Flow Oxygen ซึ่งเครื่อง High Flow Oxygen เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ ช่วยดูแลกลุ่มคนไข้ที่อาการยังไม่รุนแรงมาก ไม่ให้เกิดความรุนแรง แล้วต้องนำไปสู่การใช้เครื่องช่วยหายใจครับ